สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเศรษฐกิจไทยกันนะครับอามองย้อนตั้งแต่ในอดีตเลย มาถึงปัจจุบัน แล้วก็ลองดูว่าอนาคตจะเป็นยังไง คือเราจะพยายามกลั่นข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง มาคุยกันเพื่อให้เข้าใจภาพรวมการเปลี่ยนแปลง ความท้าทายสำคัญสำคัญนะครับ
ค่ะ คือการจะเข้าใจเศรษฐกิจไทยได้ดีเนี่ยมันต้องมองหลายอย่างเชื่อมกันเลยนะคะ ทั้งนโยบายรัฐ การเชื่อมโยงกับโลกภายนอก โครงสร้างเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป แล้วก็พวกวิกฤตต่างๆ ที่เข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนด้วยค่ะ
ครับ งั้นเริ่มที่จุดสำคัญแรก ๆ เลย สนธิสัญญาเบลริง ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด อันนี้ถือว่าเปิดประเทศเต็มตัวเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นการเข้าสู่ระบบการค้าโลกแบบเต็มรูปแบบ ตอนนั้นเราก็เน้นส่งออกข้าวเป็นหลักเลย
ทำให้เรากลายเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตรให้ตลาดโลกไป
ถูกต้องค่ะ แล้วโครงสร้างแบบนี้มันก็เอ่อส่งผลต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศเหมือนกันนะคะ ต่อมาพอมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า หรือช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง ก็มีความพยายามจะสร้างเศรษฐกิจแบบพึ่งพาตัวเองมากขึ้น หรือที่เรียกว่าทุนนิยมโดยรัฐ
แต่สงครามก็สร้างภาระหนักเลยใช่ไหมครับ ช่วงนั้นอาเศรษฐกิจฉบับแรกปี สองพันห้าร้อยสี่ อันเนี้ยคือเริ่มวางรากฐานอุตสาหกรรมยุคใหม่
ใช่ค่ะ ก็เริ่มมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะขึ้น พวกถนน มหาวิทยาลัย แล้วก็มีการตั้ง บี โอ ไอ ขึ้นมาเพื่อดึงการลงทุน
อือหือ จากเดิมที่เน้นผลิตทดแทนนำเข้าก็เริ่มมองเรื่องส่งออกมากขึ้น
ค่ะ จนมาถึงช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่เอ่อเขาเรียกว่ายุคทองเลย เศรษฐกิจไทยโตเร็วมาก
เป็นเสือเศรษฐกิจตัวหนึ่งเลยช่วงนั้น
ใช่ค่ะ เป็น เอ็น ไอ อี เอส หรือประเทศอุตสาหกรรมใหม่ โดยเฉพาะพวกอิเล็กทรอนิกส์นี่ส่งออกดีมาก
ฟังดูดีจังครับ แต่การโตเร็วขนาดนั้นมันมีจุดเปราะบางซ่อนอยู่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ คือการเติบโตตอนนั้นเนี่ยมันพึ่งพาเงินทุนจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
ครับ
ในขณะที่การกำกับดูแลภาคการเงินอาจจะยังเอ่อตามไม่ทัน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาสู่วิกฤตปี สี่สิบ นะคะ จริงๆ ก่อนหน้านั้นเราก็เจอวิกฤตน้ำมันโลกมาแล้วสองรอบใหญ่ๆ นะ
อ๋อ ใช่ใช่ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ค่ะ ตอนนั้นเงินเฟ้อก็พุ่งสูงมาก จนเป็นที่มาของการตั้งปตทเพื่อความมั่นคงพลังงานด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ แล้วความเปราะบางที่ว่ามันก็มาถึงจุดแตกหักตอนวิกฤตต้มยำกุ้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ใช่เลยค่ะ สาเหตุก็จากการเก็งกำไรค่าเงิน การปล่อยสินเชื่อที่ไม่รัดกุม จนสุดท้ายต้องลอยตัวค่าเงินบาท
ผลกระทบตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห รุนแรงมากค่ะ ค่าเงินบาทอ่อนยวบ หนี้ต่างประเทศพุ่ง ธุรกิจปิดตัวเยอะมาก คนว่างงานเพียบจนต้องไปพึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ
ครับ แล้วก็ได้บทเรียนสำคัญมา
บทเรียนใหญ่เลยค่ะ เรื่องการเปิดเสรีทางการเงินที่เร็วไป โดยไม่มีการกำกับดูแลที่เข้มแข็งพอ มันอันตรายมาก ต้องระมัดระวังมากขึ้น แต่หลังวิกฤตก็มีความพยายามแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำนะ ค่าจีนี่ก็ลดลงไประดับหนึ่ง
แล้ววิกฤตการเงินโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล่ะครับ กระทบเราเยอะไหม
ครั้งนั้นผลกระทบทางตรงต่อสถาบันการเงินเราไม่หนักเท่าปี สี่สิบ ค่ะ แต่เราโดนผ่านช่องทางการค้ามากกว่า เพราะเศรษฐกิจโลกซบเซา ส่งออกเราก็เลย แย่ลงไปด้วย
ครับ ก็ยิ่งตอกย้ำว่าเราพึ่งพาภายนอกเยอะ ต้องหันมาสร้างความต้องการในประเทศให้แข็งแรงขึ้น
ถูกต้องค่ะ ทีนี้พอมาดูโครงสร้างปัจจุบันเอ่อมันเปลี่ยนมาเน้นบริการมากขึ้น แต่ปัญหาคือผลิตภาพแรงงานทั้งในภาคบริการและเกษตรยังไม่สูงเท่าไหร่
โดยเฉพาะภาคเกษตรนี่ปัญหาเยอะเลยใช่ไหมครับ
เยอะมากค่ะ ทั้งแรงงานสูงวัย ที่ดินทำกิน ระบบชลประทาน หนี้สินอีกสารพัดเลยค่ะ
และเรื่องความเหลื่อมล้ำก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ไม่หาย
ใช่ค่ะ เป็นปัญหาเรื้อรังเลย ค่าจีนี่ล่าสุดก็ยังอยู่แถวแถว ศูนย์จุดสามห้า ถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ คนรวยกลุ่มเล็กๆ ก็ยังถือครองรายได้ส่วนใหญ่ ขณะที่พวกนโยบายภาษีที่จะมาช่วยลดช่องว่าง อย่างภาษีทรัพย์สิน ภาษีมรดกก็เอ่อยังไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควร
การท่องเที่ยวล่ะครับ เป็นเครื่องจักรสำคัญ แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกัน
ค่ะ สำคัญมากเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เลย แต่ปัญหาคือรายได้มันกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่จังหวัดหลักๆ กรุงเทพ ภูเก็ต ชลบุรี อะไรแบบนี้
ครับ แล้วก็มีคำถามเรื่องความยั่งยืน การกระจายประโยชน์แล้วก็ผลกระทบต่อทรัพยากรด้วย
ใช่ค่ะ บางคนก็เทียบว่าเป็นเหมือน Dutch disease คือพึ่งพิงภาคส่วนเดียวมากไป จนอาจจะกระทบภาคส่วนอื่น พอเจอโควิด สิบเก้า เข้าไปนี่เห็นชัดเลย
ครับ ชัดเจนเรื่องความเปราะบางจากการพึ่งท่องเที่ยวกับส่งออก
เศรษฐกิจหดตัวแรง หนี้สาธารณะก็พุ่ง จนต้องขยับเพดานหนี้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เลย ตอนมีนา หกสิบแปด ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่ในวิกฤตก็มีโอกาสเรื่องดิจิทัลเข้ามาเร่งการปรับตัว
ค่ะ แล้วก็ทำให้เห็นเลยว่าต้องเร่งพัฒนาทักษะแรงงาน หรือ upskill reskill กันอย่างจริงจัง
ทีนี้มองไปข้างหน้าครับ นโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ที่ตั้งเป้าใหญ่เลย จะเป็นประเทศรายได้สูง ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม S-Curve ใหม่ๆ อาร์ แอนด์ ดี ต่างๆ
เป้าหมายท้าทายมากค่ะ ความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับว่า เราจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานานได้ไหม ทั้งเรื่องคุณภาพคน เรื่องขีดความสามารถในการแข่งขัน เสถียรภาพต่างๆ
การลงทุน อาร์ แอนด์ ดี ปฏิรูปการศึกษาต้องจริงจัง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เขียนไว้ในแผน ล่าสุดธปทก็คาดการณ์ จี ดี พี ปี หกแปด โตแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์เอง ยังมีความเสี่ยงเยอะจากเศรษฐกิจโลก เงินเฟ้อก็ยังต่ำกว่าเป้า
สรุปแล้ว เส้นทางเศรษฐกิจไทยนี้ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ จากเกษตรมาอุตสาหกรรม พยายามจะไปนวัตกรรม แต่ก็ยังมีปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องแบกรับอยู่
ค่ะ ทั้งความเหลื่อมล้ำ ผลิตภาพต่ำ การพึ่งพาปัจจัยภายนอก ยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้เพื่อให้การพัฒนาต่อไปมันยั่งยืน แล้วก็กระจายประโยชน์ให้ทั่วถึงจริง
ครับ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่า ในขณะที่เราพยายามจะวิ่งไปข้างหน้าด้วยนวัตกรรมตามแผน Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ย เราจะสร้างสมดุลระหว่างการเติบโต กับการลดความเหลื่อมล้ำที่มันฝังรากลึก โดยเฉพาะในภาคเกษตร หรือกลุ่มแรงงานนอกระบบที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศได้อย่างไง เพื่อให้ความมั่งคั่งมันยั่งยืนและเป็นธรรมกับทุกคนจริง ๆ อันนี้คงเป็นคำถามสำคัญให้เราต้องขบคิดกันต่อไปนะครับ